สืบสานตำนานมวยไทย ให้ก้องไกล สู่สากลโลก สารมวยไทย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับรายการควันหลงคอมเมนต์ของแฟนมวยชาวต่างชาติครับ ซึ่งทางเราครับก็ได้ฟังคอมเมนต์ของชาวไทยของชาวญี่ปุ่น ซึ่งเป็นคู่ปรับของเจ้าซุปเปอร์เล็กอย่างเจ้าทาเครุเซกาวะก็ถือว่าครบเครื่องไปแล้วครับ ในวันนี้เองครับแอดมินจะพาทุกท่านบุกไปแดนมังกรครับ ประเทศจีนนั่นเองครับ ซึ่งประเทศจีนเองครับ ก็ถือว่าให้ความสำคัญกับไฟท์ ONE หนึ่งหกห้า นี่อย่างล้นหลามเหมือนกันครับ ซึ่งหลังจากที่จบไฟท์ ONE หนึ่งหกห้า ครับ คู่ของซุปเปอร์เล็กกับทาเครุทำเอาแฟนๆทั่วโลก ช็อกตาค้างไปทั้งสนามเลยครับ ซึ่งก็แสดงให้เห็นอย่างสวยสดงดงามนะครับ ว่าศิลปะของแม่ไม้มวยไทยในลูกเตะนั้นสวยสดงดงาม แล้วก็เป็นที่น่าจับตามองจริงๆครับ มาว่าวหลายก็ยายห่างเสียเวลาซะเปล่าครับ จัดไปเลยครับ ซึ่งช่องของแอดมินนั้นครับ ทฤษฎีน้อย เน้นชกต่อยมากกว่าครับ จัดไปเลยครับ คอมเมนต์ที่หนึ่งครับ ขาของเจ้าทาเครุมันสุดยอดมันเกินจริงมาก จบ ห้า ยกก็ยังยืนพูดได้ แต่บอกได้คำเดียวว่า เตะแรงเกิน และก็มีคนมาคอมเมนต์ตอบกลับอย่างเยอะเลยครับ คนแรกตอบว่ามันเจ็บหัวใจที่จะได้เห็นมัน ท่านต่อมาบอกว่าไม่มีทางที่จะรับมือกับลูกเตะนั้นได้ ดังนั้นเขาจึงทำได้แค่ เตะอย่างไร้ความปราณี การเตะทำให้ร่างกายส่วนล่างของทาเครุเขาเสียหาย และความแข็งแกร่งของหมัดก็ลดลงด้วย นอกจากนี้เขายังไม่สามารถป้องกันศีรษะของเขาได้ ความสามารถในการป้องกันตัวของทาเครุน่ากังวลจริงๆไฟนี้ คนต่อมาตอบว่าพลังทำลายล้างของขามวยไทยช่างน่ากลัวจริงๆ จะตอบโต้ได้อย่างไรกันหรือ หรือมีวิดีโอที่จะอ้างถึงในการป้องกันแข้งเตะได้หรือไม่ คนต่อมาตอบว่าฉันก็คิดอย่างนั้นเช่นกัน อาการบาดเจ็บที่ขาไม่ได้รับรองอีกต่อไป และความแข็งแกร่งของร่างกายก็ไม่สามารถถ่ายโอนไปยังพลังหมัดอย่างมีประสิทธิภาพอีกต่อไปท่านต่อมาตอบว่าในญี่ปุ่นทัศนคติในการเตะต่ำอย่างต่อเนื่องเรียกว่ายามาโตะเทครุโนะมิโคโตะแต่การเตะต่ำของมวยไทยนั้นทรงพลังมากจนสามารถทำลายจิตวิญญาณของคนญี่ปุ่นได้ มวยไทยไม่สิซุปเปอร์เล็กมันน่ากลัวจริงๆ ท่านต่อมาบอกว่านักมวยญี่ปุ่นแพ้ร้องไห้โดนเตะ ห้าสิบแปด ครั้ง ท่านต่อมาครับบอกว่าชาวจีนก็ตื่นเต้นกับการต่อสู้ของทาเครุเช่นกัน และใครก็ตามที่เห็นสิ่งนี้จะต้องตื่นเต้นอย่างแน่นอน มีการถกเถียงกันเกิดขึ้น นี่ว่าทาเครุควรเปลี่ยนรูปแบบการต่อสู้ของเขา หรือถ้าเขาเปลี่ยนทาเครุจะอ่อนแอกว่าเดิม พูดตามตรงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ยุค เค วัน และรูปแบบชัยชนะของทาเครุ คือแม้แต่ว่าเขาจะถูกโจมตี แต่ก็ไม่เป็นไร ที่จะเอาชนะเขาได้ในท้ายที่สุด เราได้เห็นซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกด้วยอาการมึนเมา และแสดงฉากที่เขาอาจถูกล้ม หรือแม้แต่น็อกได้เลยทันที หากทาเครุสามารถเอาชนะเขาได้ที่นั่น เขาคงได้รับการยกย่อง แต่เนื่องจากไม่สามารถเอาชนะซุปเปอร์เล็กได้ จึงถูกวิจารณ์อย่างหนัก แต่ก็เห็นได้ชัดว่าจากมุมมองของใครๆ เขาก็เกือบเอาชนะแชมป์โลกไปแล้ว ฉันคิดว่าสไตล์นี้ที่สร้างโดยทาเครุเป็นสไตล์การต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดของเขา คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ฮ่าฮ่าฮ่า พูดตามตรง ด้วยความคิดในการต่อสู้ของญี่ปุ่น มันยากที่จะแยกตัวออกจากเอเชีย ไม่ต้องพูดถึงการแข่งขันระดับโลก นอกจาก เค วัน แล้ว คุณจะเห็นคนญี่ปุ่นทำการแข่งขันระดับนานาชาติ รายการไหนอีกบ้าง สิ่งที่เรียกว่าราชาแห่ง เค วัน ของญี่ปุ่น นั้นอยู่ในระดับน้ำหนัก หรือเป็นเพราะเรื่องของระดับผู้เล่น ถ้าการต่อสู้ของชาวญี่ปุ่นไม่ปฏิรูป มันก็จะคงอยู่อย่างที่เป็นอยู่อย่างนั้นเท่านั้นเอง ท่านต่อมาบอกว่ารูปแบบการต่อสู้ของทาเครุไม่ดีเลย แม้ว่าหลังจากผ่านไป ยี่สิบ วินาที เขาก็ไม่สามารถต่อยได้สัก สองสาม หมัด ซึ่งเขาไม่สามารถโจมตีซุปเปอร์เล็กได้เลย ท่านต่อมาบอกว่าทาเครุไม่มีทักษะให้พูดถึงเลย ถึงรูปแบบการต่อสู้ที่ดุดันทำให้เขาไม่มีโอกาสที่จะเอาชนะผู้เล่นระดับท็อปได้อย่างซุปเปอร์เล็ก จะยิ่งน่ากลัว ยิ่งน่ากลัวขึ้น หากเขาเผชิญหน้ากับรถถัง ซึ่งมีโอกาสโดนน็อกเอาท์สูงมาก ท่านต่อมาบอกว่าทาเครุพุ่งไปข้างหน้าอย่างไร้เหตุผล และรับความเสียหายตลอดทั้งเกม และทีมฝึกสอนที่อยู่ข้างหลังของเขาไม่มียุทธวิธีใดๆเลย รู้สึกเหมือนไม่มีแผน ไม่มียุทธวิธีในการต่อสู้เลยในไฟนี้ ท่านต่อมาบอกว่าสไตล์การบังคับเตะและก็ต่อยอย่างหนักของเจ้าทาเครุนั้นโง่มาก ต้นขาของเขาได้รับอาการบาดเจ็บหนักจากหมัดที่ไม่จำเป็นตั้งแต่ออกสตาร์ท และไม่สามารถรองรับสิ่งที่เรียกว่าหมัดหนักได้ นอกจากนี้ซุปเปอร์เล็กยังเป็นบุคคลที่รับหมัดหนักในยกแรกได้ ยกที่สามเขาจึงยืดเส้นยืดสายด้วยซ้ำไป ขาของเขาอยู่ใต้พลังหมัดของทาเครุ ไม่สำคัญว่าทาเครุจะชกเขาที่ใบหน้า ดูทั้งเกมซุปเปอร์เล็กเรียกได้ว่าชนะแบบไม่ต้องชกเลย ทาเครุก็แพ้เช่นกัน และทักษะของทาเครุเขาก็ด้อยกว่าคนอื่นๆ สิ่งที่ทาเครุพิสูจน์ได้ คือเขาเป็นเพียงพี่ชายคนแรกของ เค วัน เขาเทียบไม่ได้กับเทนชินในญี่ปุ่น และเขาไม่ใช่ผู้เล่นระดับท็อปใน ONE Championship ด้วยซ้ำ มีความฝันและความตั้งใจเป็นสิ่งที่ดี แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือต้องมีสมอง ท่านต่อมาบอกว่าสิ่งที่เรียกว่าหมัดพายุไม่สามารถโจมตีได้สำเร็จแม้แต่น้อยเลย อย่าทำตัวเป็นการ์ตูนเกินไปทาเครุ ท่านต่อมาบอกว่าทาเครุไฟนี้แพ้ทีมโค้ชของตัวเองและไม่ก้าวหน้าเลย ท่านต่อมาบอกว่าขีดจำกัดบนทางพันธุกรรมทางกายภาพของทั้งสองนั้นเหมือนกับทหารที่พบกับชาวพื้นเมือง ไม่ว่าเขาจะพยายามแค่ไหน เขาก็ตามทหารไม่ทัน ท่านต่อมาบอกว่าทำไมนักเตะญี่ปุ่นถึงร้องไห้ในสนามบ่อยขนาดนี้ น่าเกลียดจริงๆ ท่านต่อมาบอกว่าอันที่จริงผลงานของซุปเปอร์เล็กครั้งนี้ค่อนข้างน่าผิดหวังเล็กน้อย เหมือนจะทวงเวลาชกไปห้ายก ฉันรู้สึกว่าหมัดของเจ้าทาเครุนั้นไม่หนักหนาสักเท่าไหร่ ซึ่งในยกที่สามความเสียหายที่เกิดจากทาเครุฟาดหมัดใส่เจ้าซุปเปอร์เล็กอย่างบ้าคลั่งนั้น ไม่ได้มากพอที่จะทำให้มีความสมเหตุสมผลในการน็อกเอาท์เกิดขึ้น ท่านต่อมาบอกว่าต้องบอกว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นจากคลื่นหมัดพายุนั้นไม่ได้มากนัก ผู้เชี่ยวชาญเห็นว่าซุปเปอร์เล็กพึงก้มลงไปป้องกัน อย่างไรก็ตาม ความเสียหายที่ขาซ้ายและก็ศีรษะของทาเครุในสมองในยกแรกนั้นมากเกินไป หนักมาก นอกจากนี้สมรรถภาพทางกายของทาเครุลดลงอย่างมาก และหมัดของเขาก็สูญเสียความแข็งแกร่ง มันไม่ยุติธรรมที่จะบอกว่าเขาอยู่ห่างจากการพลิกกลับเพียงก้าวเดียว หรือซุปเปอร์เล็กจะพังทลายลงเมื่อใดก็ได้ ทาเครุทนได้ถึงห้ายก พูดได้คำเดียวเลยว่าเป็นคนที่แกร่งมาก แต่หลังเกมนี้ไม่มีทางชนะหรือพลิกกลับอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะมองยังไง ทาเครุกำลังจะตกเป็นเป้า ทุกครั้งยกเว้นในยกที่สาม ทาเครุเกือบแพ้ทั้งเกม อยากจะบอกว่าทาเครุชกได้ดีในเกมนี้ พูดคำเดียวว่ากำลังใจของเขานั้นเกินกว่าคนธรรมดาทั่วไปท่านต่อมาบอกว่ามันยากมากที่ทาเครุจะยืนขึ้นได้ ต้นขาของเขาจะสั่นเพราะรับลูกเตะของซุปเปอร์เล็กมากเกินไป ท่านต่อมาบอกว่าเมื่อซุปเปอร์เล็กถูกถล่มเป็นเวลา ยี่สิบ วินาที และยังไม่ล้มลง เขาคือราชาแห่งราชาอย่างแท้จริง นอกจากรถถังแล้วยังมีสัตว์ประหลาดแบบนี้ในการต่อสู้อีก ว้าว ท่านต่อมาบอกว่าทาเครุจำเป็นต้องเรียนรู้วิธีการชกที่ชาญฉลาดกว่านี้จริงๆ ฉันจำเป็นต้องเรียนรู้ที่จะหลบด้วยการคาดเดาที่ดี ความหลงไหลเพียงอย่างเดียว ไม่สามารถชนะได้ในโลกที่ซับซ้อน เอาชนะทาเครุร้องไห้ไปด้วยกัน ท่านต่อมาบอกว่าซุปเปอร์เล็กราชาก็คือราชาจริงๆ แต่พลังจิตใจของเจ้าทาเครุนั้นแข็งแกร่งเกินไปจริงๆท่านต่อมาบอกว่าดูห้ารอบแล้ว ดวงตาก็ยังลุกเป็นไฟ คุณได้รับความเคารพจากทุกคน คุณคือแชมป์ซุปเปอร์เล็ก ท่านต่อมาบอกว่าฉันรู้สึกว่าการแข่งขันระหว่างทาเครุเซกาวะกับรถถังจิตเมืองนนท์น่าจะตื่นเต้นมากเลย ท่านต่อมาบอกว่าเห็นแล้วเจ็บขาแทนเลยลีลาการต่อสู้แบบลูกผู้ชายจริงๆเลือดร้อนมากสนุกเต็มอิ่มต้องชมเลยทำไมทาเครุไม่ถอยเท้าซ้ายมาตั้งรับเตะต่ำปิดเข่าเตะคู่ต่อสู้ไม่ได้น่าจะเป็นแผนสวนกลับผมเป็นแค่คนธรรมดา ท่านต่อมาบอกว่าความกล้าหาญในการก้าวไปข้างหน้าของทาเครุน่าชื่นชมจริงๆแล้วเราจะขัดขวางหรือทำลายการกวาดขาของซุปเปอร์เล็กได้อย่างไรกันและก็มีคนมาตอบกลับว่านี่คือพื้นฐานของมวยไทยคือการยกเข่าและหน้าแข้งและดันหน้าแข้ง ก็ถือว่าจบไปแล้วครับสำหรับคอมเมนต์ของแฟนมวยชาวแดนมังกรชาวจีนนั่นเองครับก็ถือว่าหลายคนก็มีความคิดต่างๆนานาไปครับสำหรับไฟนี้เองครับทางแฟนมวยประเทศจีนครับก็ถือว่าให้ความสนใจกับไฟนี้เป็นอย่างมากครับเนื่องจากการชกมวยของเจ้าซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้านั้นเป็นการใช้แม่ไม้มวยไทยครับถือว่าอึ้งทึ่งเสียวจริงๆครับสำหรับไฟนี้เองครับทำให้เห็นความแข็งแกร่งครับและก็เป็นโจทย์ที่ยากมากๆครับสำหรับชาวต่างชาติหรือแม้กระทั่งชาวจีนเองครับที่ตั้งคำถามว่าแล้วจะจบแล้วเราจะป้องกันการโจมตีของมวยไทยหรือเจ้าซุปเปอร์เล็กนี้ได้อย่างไรนั้นก็ยังเป็นประเด็นหลักอยู่ครับก็ถือว่ายังเป็นคำถามครับที่ยังค้างคาใจครับและชาวจีนเองหลายคนก็อยากจะรู้วิธีการป้องกันมีคลิปวิดีโอไหมว่าป้องกันอย่างไรอะไรประมาณนี้ครับซึ่งการทำครับมันทำได้แล้วก็มีวิดีโอทำให้เห็นครับแต่การที่ขึ้นไปสู้และป้องกันได้จริงๆนั้นทำได้ไหมอันนั้นก็เป็นเรื่องยากครับมันอยู่ในสายเลือดของเรามวยไทยอยู่แล้วไม่ได้อุบอิบครับแต่ว่ามันเป็นความลับส่วนเฉพาะพันธุกรรมครับและนี่คือเสน่ห์มวยไทยอย่างแท้จริงที่มันอยู่ในเลือดชาวไทยมาตั้งแต่กำเนิดแล้วครับวันนี้เวลาหมดหมดเวลาแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ